ไว้ข้างหน้า
ทำบุญเดือนห้าห่มผ้าพระนอนเนี่ย ตอนนี้มันมีประกาศ ของสาธารณสุขจังหวัดแล้วก็
เพราะมาถวายพระใช่ไหมก็เลยไม่ต้องถวายแต่ถวายเป็น พาไปเลยนะนี่นะ
ครับก็ขอเจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่าน กรณีการจัดงานทำบุญเดือนห้าห่มผ้าพระนอนของวัดมาตมังคลาราม ถือเป็นประเพณีที่เราสืบเนื่องสืบทอดสืบต่อกันมาตามธรรมเนียมประเพณีมายาวนาน แต่ภายใต้คอนเซปต์ของความเป็นคนใต้คือเดือน10เห็นหน้าเดือน5เห็นตัว แต่ ในสถานการณ์โควิดก็ทำให้เกิดความเป็นอื่น เดือน10ก็ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเดือน5ก็ไม่กล้าที่จะมาเห็นตัวกันเพราะว่า เรื่องของ เชื้อโรค โควิด -19 ในกรณีของการจัดงานในปีนี้ ก็ เราก็ทางวัดคณะกรรมการตลอดถึงผู้บริหาร ก็ได้มาประชุมปรึกษาหารือว่าเราจะต้อง สนองตามนโยบายของรัฐของจังหวัด ที่ได้ประกาศในการที่จะหยุดจัดกิจกรรม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องของวิถีวัฒนธรรมประเพณีเราก็ต้องดำเนินไป ในเรื่องกิจกรรมเนี่ยเราก็มาดูว่าอาตมาก็ได้ประกาศหยุดจัด แต่ก็จะดำเนินไปตามที่เราพึงกระทำได้ เช่นวันที่ 13 สรงน้ำพระ โดยปกติเราก็จะอัญเชิญหลวงพ่อพันปีลงไปประดิษฐานซึ่งให้เทวดาและมนุษย์ได้มากราบขอพรเพราะฉะนั้นเราก็ยังเอาลงไปวางไว้ปกติใครที่แวะเวียนกันมาที่จะ สรงน้ำขอพรท่านก็สามารถที่จะกระทำได้ใครขี้ขลาดไม่มาก็อนุโมทนากันอยู่ที่บ้าน ส่วนวันที่ 14 เป็นวันห่มผ้าพระนอน เวลา 15.00 น.วัฒนธรรมประเพณียังไงเราก็ต้องเดินต่อของเราไป นะนั่นในส่วนของห่มผ้าส่วนญาติโยมก็ให้อนุโมทนาใน Facebook Live ก็แล้วกัน
เรื่องอย่างดีอ่ะ มาฮะ เออ ได้
อีกไปงานก่อน
เอาเลยเมื่อวันขึ้นมาแล้วครับผมครับ